คนสวยนะคะ คนสวย
ป้าชันป้าสุชัน พี่หนุ่ยป้าสุชันเขาหลับไปแล้ว
<laughs> อ่ะ
เป็นอะไรกับเราอะ
ไม่ค่ะเขาก็อยู่ตรงเนี้ยค่ะ สรุปว่าคืออะไรนะเขาคืออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ยุนจังไม่ใช่ยอนจุน
เขาคือป้าสุชันค่ะ
ยอนจุน
<laughs> พี่อ่านแบบพี่อ่านผ่านๆไง เออเดี๋ยวนึกว่าเป็น BTS รถไฟฟ้าอีกขำเลยนะ
ป้าสุชัน
แม่
คะ
ไม่ใช่แม่พี่น้องบอยเป็นอะไรอ่ะ
เขาก็เป็น คนน่ารักไงคะน้องบอส
เป็นกระเทย เป็นกระเทย
นะคะเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะกดแชร์ก่อน
กระรีกระเทยเป็นได้เลยไม่ต้องรอ
<laughs> เออ อ่ะมา เดี๋ยวเราเฮ้ยเราจะกดแชร์ก่อนนะแต่เดี๋ยวเรายังหาโพสต์ไม่เจอเลยใจเย็นนะ สักครู่นะคะ ก็พี่ก็อาจจะแก่แล้วก็อาจจะทำช้าไปนิดนึง นะอ่ะเดี๋ยวจะได้ให้ไปคอมเมนต์กันเบาๆ วันก่อนเนี่ยเออก็แบบเล่นกันอย่างเงี้ยค่ะ
พี่หนุ่ยหนูว่าหนูอ้วนกว่าพี่หนุ่ยเป็นล้านเท่าเอ้ยหรือพี่หนุ่ยอ้วนกว่าหนู
ไม่ค่ะ บอสผอมมากค่ะ วันก่อนเนี่ย พี่นั่งกดไปดู โอ้ยมี
พี่หนุ่ยชอบดมตูดหมาจริงไหมคะ
มาประมาณ 50 คอมเมนต์คุยกันเองเนี่ยแหละ
พี่หนุ่ยคะ พี่หนุ่ยชอบดมตูดหมาจริงไหมคะ
เฮ้ยตลก ปิดก่อนน้องบอสค่ะ คนสวยปิดก่อนค่ะอ่ะ เรามาดูเนื้อหากันตรงนี้นะคะว่าเฮ้ยเรามีเรื่องของเวลาเราบอกว่าใครเป็นไอดอลอย่างเงี้ย เวลาบอกว่าใครเป็นไอดอลปุ๊บอะนะคะ คือบางคนก็อาจจะตอบขึ้นมาเลย แต่เวลาสมมติถ้าเราจะไปพูดอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องขอแบบมีคำนำนิดนึง ซึ่ง ออมสินก็จะได้เห็นว่าเดี๋ยวพี่จะลอง copy paste ไปให้ดูนะคะว่าเพื่อนคนนี้เขามีคำนำเนาะคือแทนที่เราจะตอบว่าอ้าวคนที่เราชื่นชมคือแม่ของเราอะไรอย่างเงี้ย อย่างคนเนี้ยนะคะ คุณน้องมะปรางคนสวยเนี่ยเขาชอบอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ยอนจุน เมื่อกี้พี่ก็อ่านยุนจังเฉยอ่ะโอเคแบบใครนะ อ่ะเดี๋ยวกอบให้นะคะ ตรงคนตรงนี้ก็จะเห็นคนทางบ้านไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพี่จะเขียนขึ้นสกรีนให้ว่าเอ้ยคำนำเขาเขียนกันสไตล์แบบนี้ อ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ช่วยดูหน่อย ทุกคนก็จะเห็นว่า เอ้ยคนคนนี้แทนที่ก่อนที่เขาจะบอกว่าเออเขาชอบใครไปเลยเขาก็จะมีคำนงคำนำให้นิดนึงเบาๆเนาะ อ่ะ และเขาขึ้นมาเขาก็จะขึ้นประมาณนี้เขาบอกว่า there are นะคือเขาจะมีการเกริ่นขึ้นมาก่อนอะ many idols นะคะ ซึ่งวันนี้พี่ไม่ได้คอมเมนต์ในเนื้อหา แต่ว่าหลังจากที่พี่เห็นพวกเราทำงานมาหลาย ๆ อาทิตย์นะคะ พี่อะรู้สึกได้เลยว่าปัญหาคืออยู่ตรงไหนรู้ป่ะ คือเนื้อหามันก็เป็นส่วนหนึ่งบางทีคิดเนื้อหาไม่ออก แต่อีกอย่างหนึ่งคือ เวลาคิดเนื้อหาได้แล้วอะค่ะนะคะ หนูอะเขียนกันอะหนูยังจุด full stop กันไม่เป็นอะหนูยังงงเรื่องการจุด full stop อยู่ อันนี้พี่ลอกจากต้นฉบับของเพื่อนเลยนะคะ อันนี้คือของน้องมะปางเนาะ อันนี้คือเป็นชื่อดาราเกาหลีนะคะ อย่างงงนะคะทุกคน ปรากฏมีพี่งงคนเดียว นะ อ่ะก็คือบางคนก็ชอบคนนี้ บางคนก็ชอบ ลีมินโฮเออนี่ฉันรู้จัก นะคะ และเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็ค่อยมา hook ว่า เออ เขาอะชอบใคร อันนี้พี่จบลงตรงนี้นะ แล้วแบบหนูก็บอกว่า but my idol is แล้วหนูก็ใส่ชื่อยอนจุนนะโอเคนะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย แล้วหนูยังมีต่อไปอีกนะ that I like him อ่ะ อันนี้พี่ลอกมาเลยนะ เออ that I like him คือ หลังแรกถามตัวเองก่อน มันเป็นไปได้ยังไงประโยคยาวขนาดนี้มันไม่มีจุด full stop เลย มันเป็นไปได้อย่างไรทุกคนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย อันเนี้ยเพื่อนๆหลาย ๆ คนเป็นไม่ใช่หนูคนเดียวนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็ยกงานไหม
พี่หนุ่ยเหม็นกินขี้หมาโชว์ในไลฟ์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่ได้แล้วค่ะน้องบอสค่ะ
เพราะพี่หนุ่ยชอบดมตูดหมาใช่ไหมคะ
ตลกแล้ว ช่วงนี้
แล้วพี่หนุ่ยชอบเลียตดหมา
เฮ้ยบอสวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า บอสเรามาคุยเรื่องไอดอลเกาหลีกันก่อนนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้บอสอาจจะแบบว่ามีความ
หนูรักและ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 
งงนิดนึงอ่ะพี่ต้องปิดไมค์ก่อนนะคะน้องบอสค่ะ อาจจะเรียนมาหลายชั่วโมงเกิดช่วงโควิดด้วยเกิดอาการเครียดพีทนะคะอ่ะเฮ้ยอ่ะแล้วก็น้องบีเน่วันนี้ไม่มาพูดกันเลย น้องบีเน่สิตานันนะเหมือนเป็นดอร่าที่เพิ่งตื่นมานะคะ ลุกขึ้นมาจากเตียงนะคะ ก็ช่วยมาดูงานเพื่อนนิดหนึ่งตามที่พี่ทำไว้ตรงนี้นะคะ คนสวยทั้งหลายนะคะอ๋อโอเค ลืมไปว่าคลาสนี้มีผู้ชายอยู่สองคนนะคะ เรามาดูวันนี้เนี่ยทุกคนอันนี้สำคัญมาก ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ช่วยมีสติตื่นขึ้นมาดูนิดนึงคือ อันนี้พี่จะพูดถึงเนื้อหาเขาไล่มาดีค่ะ เขาบอกว่า เฮ้ยจริง ๆ มีไอดอลมีเซเลบริตี้หลายคน บางคนชอบนี้ บางคนชอบนี้ แต่ ไอดอลของฉันเนี่ยคือใครเนี่ย แล้วเขาก็ใส่ชื่อลงไปประมาณนี้เนาะเราสามารถเอาไปใช้ได้ ทีนี้พี่ถามหน่อยประโยคเนี่ย ตรงเนี้ย มันผิดมันต้องจุดตรงไหนอ่ะว่ามา จุดตรงไหนอ่ะตวงตวงอันนี้ก็จะเป็นปัญหาหนึ่งของตวงตวงเป็นปัญหาหนึ่งของหลาย ๆ คน คือเวลาเรา conversation นะคะ เราไม่มีการจุด full stop เราอาจจะ ไม่เห็นนึกออกไหม เออ เราอาจจะไม่เห็นนะคะ ในการ conversation เราอาจจะไม่เห็นการ full stop แต่ว่าเวลาเขียนทุกคนจะเห็น full stop ได้ชัดเจนมากนะคะ โอเคไหมคะ ผ่านไหมคะ ทุกคนเรามาดูค่ะ หลัง in the world เราจุด full stop เห็นไหมเห็นไหม There are many idols or celebrities in the world. Some may like อ่ะ หลังจาก in the world เรา comma ถูกไหมคะ หรือเราจะ full stop ดีทุกคน อ่ะเราจะคอมมาหรือจะ full stop คะ โอ้ทุกคนเงียบมาก
Full stop มั้ง Full stop มั้งครับ
ใช่ต้อง full stop เพราะอะไรประโยคมันจบแล้ว there are เราก็ตืดตืดเห็นป่ะ there are แล้วเราก็บอกว่ามีอะไร there are many idols or celebrities แล้วเราก็ใส่ in the world เข้ามาเป็นส่วนขยาย ฉะนั้นตรงเนี้ย ประโยคมันจบแล้วนะคะ there are many idols แค่นี้จริงๆ ประโยคก็จบได้แล้ว แล้วเราก็ใส่ or มาเชื่อม celebrities ใช่ป่ะ จะใส่ in the world in the world ก็คือใส่เข้ามาเพื่อขยาย ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยประโยคมันจบตรงนี้ โอเคไหมคะ ตรงเนี้ยเราต้องใส่เป็น full stop ตรงนี้มาปังเคลียร์ไหมลูก คือจำไว้เลยค่ะ ประโยคเนี่ยพอมันจบแล้วหนูต้องจุดนะคะ ไม่ใช่หนูคอมมาแล้วหนู run ไปต่ออย่างนี้ไม่ได้ โอเคไหมคะ อ้าว ช่วยเวลาพูดเรื่องมีสาระช่วยตอบสนองพี่นิดนึงนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ ดีมากค่ะ อ่ะ some ชอบอะไร จองกุ๊กเหรอ ฉันก็ไม่ใช่แฟนคลับเกาหลีอะช่วยอ่านชื่อให้หน่อยสิ
ลิซ่าก็ได้พี่ง่ายดี
รู้จักแต่ลีมินโฮชื่ออะไรนะคะ
ค่ะได้หมดค่ะ
ลิซ่าก็ได้ง่ายดี
อะไรนะคะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ
ลิซ่า
พี่หนุ่ยเหม็นชอบกินขี้หมาคือไอดอลหนูค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้องบอสค่ะ ใจเย็นๆค่ะ น้องบอสค่ะ เดี๋ยว วันนี้แบตหมดหรือยังคะน้องบอส Some may like เห็นปะพอตรงเนี้ยถามว่าพอจบชื่อจองกุ๊กนี่จบประโยคหรือยัง จบไหมคะประธานกริยากรรม
จบแล้ว
เออประโยคมันจบ้แล้วเห็นปะว่าตรงเนี้ยมันต้องจุด
จบแล ว
ได้ไหมลูก เนี่ยอ้าวพี่ต้องทำเป็นสีแดง เวลาประโยคจบต้องจุด ดังนั้น S ตัวนี้ต้องขึ้นเป็นตัวใหญ่เจ้าของงานไม่คุยกับพี่เลย นะคะ เออ โอเคไหมคะ Some may like นะคะ อ่ะตรงนี้จบประโยคแล้วจุดนะคะ ต่อมานะคะอ่ะเราก็มาพูดว่า แล้วก็ some may like บางคนชอบ จองกุ๊ก บางคนอาจจะชอบลีมินโฮ อันนี้พี่บอกให้นิดนึงว่า เฮ้ย ณ จุดนี้
หนูชอบพี่หนุ่ยเหม็นกินขี้หมาตดเหม็นค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าเรามี some ไปแล้ว นะคะ โอ้
กินใบกระท่อมเยอะเกินไปค่ะ
น้องบอสคะ วันนี้หนูไปกินขี้หมามาแล้ว
ค่ะ
หนูใจเย็นๆนะ เออ หนูต้องใจเย็นๆนะบอส
หนูไปกินขี้หมาเหม็นมาค่ะ
ช่วงนี้อาจจะพีคนิดนึง
หนูไปกินขี้หมาเหม็น
พี่เข้าใจค่ะว่าช่วงนี้มีการประกวด Miss Thailand Universe <laughs> นะ อ่ะ ปิดก่อนปิดก่อนใจเย็น ตอนนี้เพื่อนกำลังสนใจกับเนื้อหาบอสช่วยดูเนื้อหานิดนึงว่าบอสจะเอาลีมินโฮหรือบอสจะเอาจองกุ๊กดีอ่ะ some เราบอกว่าคนนี้อ่ะ คือตอนนี้ทำไมไม่ใส่ลิซ่าเพราะว่าเขาเน้นดาราชาย คือตอนนี้เขาเรียกว่า Sample space หรือว่าตัวอย่างของเขาที่เขาจะยกตัวอย่างก็คือดาราชายเกาหลี ก็คือมีคนนี้คนนี้แต่เขาไม่ชอบเขาว่าชอบอีกคนหนึ่งประมาณนี้เขาก็เลยยกตัวอย่างเป็นกลุ่มของดาราชายในเกาหลีประมาณนี้นะ เออซึ่งถามว่านี่คือการทำที่ดีนะคะ การเกริ่นที่ดีในแง่ของเนื้อหาทำได้ดีมากๆนะ ทีนี้ ถ้าพี่บอกว่าเฮ้ยบางคนชอบคนนี้ แล้วก็บางคนชอบ อีกคนหนึ่งวิธีการค่ะ เขาจะใช้อย่างนี้ เขาจะใช้คำว่าถ้าเราใช้ some ไปแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ เขาจะใช้คำว่า others คนบางคนชอบคนนี้ คนอื่นๆ อาจจะไปชอบอีกคนหนึ่ง เขาจะใช้คำว่า others เอ้ย เดี๋ยวนะอ่ะเขียนไม่สวยเลย อันนี้ตัว O นะคะ หนูเคยเห็นคำว่า others ไหมลูก others แปลว่าคนอื่นๆ คนบางคนกับ คือเราพูดคนบางคนไปแล้วเนี่ย แล้วเราก็ต้องบอกว่า เฮ้ย แต่คนอื่นๆน่ะ ที่ไม่ใช่ไอ้บางคนเนี้ย อาจจะไปชอบอีกคนนึงก็ได้ others ตัวนี้เท่ากับ other people เห็นไหมคะ จดไปค่ะ นะคะ พี่สามารถใช้ other เติม s or หรือ other people ก็ได้ โอเคไหมคะ ประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ย นะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า เฮ้ย ไอ้ตรง some may like จองกุ๊กเนี่ยมันจบแล้ว เราก็จุดไปถูกปะเออ แล้วก็ others may like นะคะแต่ซึ่งถ้าเป็นพี่นะ พี่จะเลือกใช้คำเชื่อม คือมันจะได้แบบ ถ้าเราใส่คำเชื่อมมา อันเนี้ยนะคะเดี๋ยวเราไฮไลท์ให้ดู เนี่ยคือหนึ่งประโยค และเนี่ยคือหนึ่งประโยค ถูกปะ มันจะได้อยู่ใน full stop เดียวกันได้ไง คำเชื่อมคำนั้นคือคำว่า เดี๋ยวพี่บอกให้นะ คนบางคนน่ะ ชอบคนนี้ ในขณะที่คนอื่นๆ เนี่ยเขาก็ไปชอบอีกคนนึง อยากรู้ว่าคำว่าในขณะที่เนี่ยมันคือคำภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย ขึ้นต้นด้วยตัว W มาแล้ว W ค่ะ มีคนสวยคนไหนจะตอบคนหล่อก็ได้ค่ะ มีคนสวยคนหล่อคนไหนอยากจะตอบบ้างคะ อ้าว เงียบเลย W ค่ะ ขณะที่ค่ะ อย่าให้ทางบ้านเขาแซงนะคะที่รัก เงียบมาก เวลาแบบถามมีสาระเงียบมาก แต่ถ้าถามแบบให้เมานี่แบบพูดเยอะมาก เรื่องไร้สาระนี่พูดได้เก่งมากนะ อ่ะออมสินมาออมสินคือความหวังของพี่แล้วนะ ตอนนี้ W อะไรดีคะ พี่จะใส่คำเชื่อม W ตัวไหนดีอ่ะที่ก็ไม่พอด้วยอ่ะ
ไหนนะพี่
แปลว่าขณะที่อ่ะขณะที่ออมสินได้ปะ
ever ปะ ไม่อันนั้นมันอย่างไรก็ตาม
อ่ะ ขณะที่เออขณะที่อ่ะ
แป๊บนึงนะพี่
W H อ่ะไล่ไล่ไป I เร็ว จะจบแล้วว่าจะจบแล้วว่าขณะที่
World When when when
อ๋อ when
while ก็คือ W H I เออ ได้ป่ะ
W W HILE.
อันนี้คือลักษณะเป็นการแบบเปรียบต่าง
World.
จบแล้ว <laughs> เออ แล้วพี่ก็ใส่คำว่า others เหมือนเดิม เห็นไหมคะ พอพี่ใส่คำนี้ประโยคมันจะอยู่ใน full stop เดียวกันได้ จริงๆ พี่จะใส่แค่คำว่าแต่ก็ได้ แต่ภาษาอังกฤษคืออะไร แต่ภาษาอังกฤษคืออะไร
But but.
ใช่พี่ใส่ but ได้ดีมาก พี่ใส่คำว่า while หรือพี่จะใส่คำว่า but ก็ได้ แต่อันเนี้ยพี่ดูแล้วมันเป็นลักษณะของการเปรียบต่างแล้วพี่ก็เลยแบบ เออพี่ก็เลยคิดว่า but เนี่ยมันคือแต่ใช่ไหมเออมันใช้ได้ แต่ทีนี้ถ้าแบบ เอ้ย เราจะเจาะจงไปเลยว่านี่คือการเปรียบต่างนะ พี่จะใช้ while ก็คือมันแปลว่าขณะที่ก็คือแบบ จริงๆคำนี้มันมีการใช้ได้หลายอย่างเนาะ เราจะไปพูดคำว่า while ในเรื่องของ tense ก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยพี่ใช้คำว่า while ใน sense ที่แปลว่าเปรียบต่างเนาะอ่ะ อันนี้เราก็เชื่อมเข้ามา มันจะได้อยู่ในประโยคเดียวกัน ทีนี้นะคะ พอมาจบลงตรงนี้ จริงๆ สิ่งที่มะปรางทำคือเชื่อมด้วย but เพื่อต่อประโยคต่อไป เป็นสิ่งที่โอเคนะ แต่พี่รู้สึกว่าประโยคมันอาจจะเริ่มยาวไปแล้ว ดังนั้นพี่จะเลือกที่จะ full stop ตรงนี้ คือสิ่งที่มะปรางทำไม่ผิด แต่พี่กำลังบอกว่ามันยาวเกินไปแล้ว พี่จะเลือกเป็นจุด โอเคไหมคะ อ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวพี่จะจุดให้เห็นเลย ตรงเนี้ยดูนะคะ จุด ตัวเนี้ย some may like จองกุ๊กเนี่ยพี่ก็คอมมาถูกปะแล้วพี่ก็ใส่คำเชื่อมเห็นไหมคะ การเชื่อมมันทำให้สองประโยคอยู่ใน full stop เดียวกันได้ ตรงนี้พี่เลือกจุด full stop แต่ที่มะปรางทำไม่ผิดนะคะ ใส่ but ได้ ถามว่าทำไมตรงนี้พี่เลือกจุด full stop เพราะพี่จะเน้นประโยคนี้ พี่เลยอยากขอขึ้นมาเลยเดี่ยวๆเลยนะคะ ทีนี้ตรงนี้เราจะบอกว่าแต่ไอดอลของฉันอะคือใคร การใส่เนี่ย but เราอาจจะไม่นิยมเอา but ขึ้นหน้าประโยคคำอะไรเอ่ยที่แสดงความขัดแย้งกับประโยคหน้าแล้วเรานิยมเอาขึ้นหน้าประโยค คือคำว่า อย่างไรก็ตาม
พี่นุ้ยหนูต้องไปโรงพยาบาลน่ะ
ค่ะเฮ้ยขออย่างไรก็ตามนิดนึงเด็บอส
However.
พี่นุ้ยหนูต้องไปโรงพยาบาล
how อะไร how
However, however.
ขอบคุณมาก
พี่นุ้ยหนูต้องไปโรง
however เดี๋ยวพี่เปิดสายให้บอสคุยได้
พี่นุ้ยหนู ไปโรงพยาบาลหนูขอออกก่อนได้ไหมคะ
however บอสได้ไหมคะ however ค่ะแปลว่าอะไรคะ อย่างอะไรคะ
พี่นุ้ยค่ะหนูต้องออกไปโรงพยาบาลหนูขอออกจากคลาสก่อนได้ไหมคะ
ไหนอ่ะ เป็นไรเปล่า
หนูเป็นโรคข้างตดค่ะ
ต้องออกแล้วเหรอ ก็เลยนะ
โรคข้างตดค่ะข้างรักอะค่ะ
อะไร บอส คือวันนี้หนูแบบหนูพีคมากเลยนะอะ ถ้าหนูยังไม่ได้เป็นอะไรหนูเอา however ไปก่อนวันนี้แปลว่าอย่างไรก็ตามขอเอาใส่สมองไว้นิดนึงนะคะ สุดสวยนะ
พี่หนุ่ยหนูจะไปเล่นกา ลิกาลิกาดื้อพี่หนุ่ยคิดว่าหนู
Miss Universe ยิ่งกว่าแอนชิลีค่ะ เพราะเธอคือแอนชรา
ไหม เทริเทริกาเตอร์ไอ้กาบึ้งกาโบ
นะคะ อะไรคะ
กาโบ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 
พี่ขอคุยเรื่องมีสาระก่อนนะ อย่าพึ่งนะน้องแอนชิรี นะน้องแอนชราอย่าพึ่งนะคะ However
อืม มิติหนูค่ะมิติเหม็น
my idol is
เพราะมันเป็นเหม็นติหมีค่ะ
เมื่อกี้พี่ลืมไปแล้วชื่ออะไรนะเฮ้ยไอดอลของมะปางชื่ออะไรนะอ่ะพี่ขอกดไปหามะปางก่อนนะบอส
มิติ
ชื่อลืมไปแล้วอ่ะลืมชื่อไปแล้วอ่ะชื่ออะไรนะ
ยอนจุนค่ะ
อะไรนะมะปาง
เดี๋ยวหนูพิมพ์ไปให้ช่องแชท
ยอนจุนเขียนยังไงนะสะกดยังไงนะ
เดี๋ยวหนูพิมพ์ไปให้ในช่องแชท
เออมาพี่มา พี่จำได้แต่เจโน่นั่นแหละ
พี่หนุ่ย พี่หนุ่ย
เจโน่หนูทำไม
เจโน่เนี่ย ซึ่งเป็นความรักมั่นของสุชัญญา
ไอดอลของหมา ปางไอดอลของหมาปางคือ
อ่ะ
ขี้หมาต่อยค่ะขี้ไอ้ยขี้หมาตดค่ะ
อะไร
ไอดอล
กับบอสวันนี้หนูงงอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไอดอลของหนูคือบอยตรีชฎาพี่รู้
หนูเป็น หนูเมาเหม็นค่ะหนูเมาตด
นั่นแหละเราก็ต้องหาไอดอลนะ
ละเมอ
ทุกคน
หนูละเมอ
โอ้ยบอส
หนูละเมอตด
อย่าพึ่ง peak ค่ะ อย่าพึ่ง peak ค่ะ
หนูละเมอ
อย่าพึ่ง peak ค่ะ ไปพิมพ์คอมเมนต์ได้ค่ะบอสอย่าพึ่ง peak ขึ้นมาตอนนี้นะคะ However my idol is นะคะพี่เข้าใจค่ะบอส คนเรามันก็จะมีวันที่แบบ ต้องการใครสักคน นะ โอเค เนี่ย อย่างบอสก็ยังดีก็ยังparticipate ในคลาสถึงแม้ว่าจะอะไรบ้างแต่บีเน่เนี่ยสินะคะ เงียบอย่างเดียวเลยอ่ะ my idol is John Jun โอเค พี่ออกเสียงถูกไหมช่างมันเถอะเราเรียนภาษาอังกฤษนะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ แล้วพี่ก็จะเลือกที่จะ แล้วเมื่อกี้หนูเหมือนหนูเขียนไปเลย that I like him that I like him เมื่อกี้นะ เอาจากที่หนูเขียนก่อนนะ that I like him ตรงเนี้ยคือจริงๆอ่ะประโยคมันจบตั้งแต่คำว่ายอนจุนแล้ว หนูจุดไปเลยค่ะ นะคะ แล้วหนูก็ขึ้นมาเห็นปะพอหนูจุดแล้วหนูก็ขึ้นประโยคใหม่ I like him because of three reasons มาปังเห็นไหมสิ่งที่ถูกต้องมันจะเป็นแบบนี้ คือเวลาหนูเชื่อมเนี่ยนะคะ พี่ไม่รู้ว่าหนูจะใส่ that มาทำไมเข้าใจปะ
พี่หนุ่ยไม่มีคนป่าหนูจะทำยังไงดีอะหนูต้องป่าหนูเล่นเมดอะ
มีคนอะไร ไม่มีใครอะไรเดี๋ยวพี่
พี่หนุ่ยมันไม่มีคนป่า
ไปเล่นไอ้นี่เป็นเพื่อนเล่นอะไรนะ
ให้อะแล้วใครจะป่า
Murder Mystery เหรอ
ไม่หนูไม่ได้เล่น Murder or Mystery บีเน่มาเล่นหนูเล่น ROV อยู่
โอ้โห ใจเย็นๆค่ะ เดี๋ยวพี่ค่อยไปเล่นเป็นเพื่อนนะใจเย็นๆนะ
พี่หนุ่ยเอาชื่อมา
พี่มีแต่ Among Us
พี่หนุ่ยเล่น Among Us ด้วยเหรอ
เออพี่มี Among Us อะชื่อนุ้ย English มั้งน่าจะนะ
หนุ่ย
เดี๋ยวพี่ขอเปิดดูก่อนนะ
พี่หนุ่ยต้องชื่อหนุ่ยอิงลิช
น่าจะนุ้ย English หรือนุ้ย English School เนี่ย เอ
พี่หนุ่ย
อ นุ้ยค่ะ นุ้ยค่ะ ไม่ใช่หนุ่ยค่ะ ไม่ใช่หนุ่ยค่ะ โอเค ทุกคนอะตรงนี้มีอะไรที่ไม่โอเคไหมคะ กับตรงนี้ คือตรงเนี้ยถามว่าพี่พยายามสอนอะไร พี่พยายามสอนเรื่อง เขาเรียกว่า หนูจะต้องรู้ว่าตัวเองจะเชื่อมประโยคตอนไหน เข้าใจไหมคะ เนี่ย เวลาพี่ทำเห็นไหมคะ there are many idols or celebrities in the world ตรงเนี้ยพี่เลือกจุด แล้วก็ตรงเนี้ยพี่รู้สึกว่าในขยุ่มเนี้ยนะคะ ว่าเอ้ยคนบางคนชอบจองกุ๊กบางคน คนอื่นๆ ก็จะไปชอบลีมินโฮอย่างเงี้ย พี่ก็จะคิดว่าในขยุ่มเนี้ยพี่เอามา เชื่อมกันดีกว่า เพราะว่ามันแบบให้เห็นถึงคนสองกลุ่มนะคะอ่ะพี่ก็จะใช้การเชื่อมเข้ามา แต่จริงๆ พี่อาจจะไม่เชื่อมก็ได้ พี่อาจจะ some may like จองกุ๊กแล้วจุด others like ลีมินโฮอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทีเนี้ย พี่จะเลือกตอนที่พี่กำลังจะบอกไอดอลของตัวเองแล้วตรงนี้เป็นจุดสำคัญแล้ว พี่ก็จะใช้ พี่จะเลือกการขึ้นประโยคใหม่ และพี่ signal คนอ่านด้วยการใช้คำว่า however เพราะว่าตัวนี้มันสามารถขึ้นหน้าประโยคได้นะคะ อย่างไรก็ตามไอดอลของฉันคือยอนจุน แล้วเสร็จตรงนี้พอพี่จบ my idol is ใคร พี่ต้องจุดแล้วลูกนะคะเพราะว่าพี่จบแล้ว ถ้าพี่ไม่มีคำเชื่อมนะคะ พี่ต่อประโยคไม่ได้ แล้วพี่ก็ต้องอ่ะพอตรงเนี้ยพี่ก็ไปตามเนื้อความเดิมของหนูเลย I like him ฉันชอบเขา แล้วหนูอยากต่อใช่ไหมเออ หนูอยากต่อ หนูก็ต้องมีประโยคเขาเรียกว่าไม่ใช่ประโยคสิ อันนี้หนูต่อเป็นคำคำว่า three reasons หนูก็ต้องมีคำเชื่อมมา ซึ่งหนูก็ต้องรู้ว่า because มันจะบวกประโยค ในขณะที่ because of มันจะบวกคำ แล้วคำว่า three reasons สามเหตุผลมันเป็นคำ ดังนั้นเราเลือก because of ไม่ใช่ because นะคะ อันเนี้ย หนูจะต้องมี คือสมมติว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้หนูยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องของการใช้คำเชื่อม พี่คิดว่าการเขียนประโยคเป็นแบบประโยคเดี่ยวๆ แล้วลง full stop ไปเลย พี่ว่าดีกว่า เพราะว่าหลายๆ คนส่งงานที่มาเขียนประโยคเป็นพืดจำไว้นะคะ นี่คือธรรมชาติของภาษาอังกฤษที่แตกต่างจากภาษาไทย โอเคไหม นี่คือสิ่งที่แตกต่างของภาษาอังกฤษกับภาษาไทย เพราะว่าภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องของการจุด full stop มันมีจุดว่าจบประโยคตรงไหน แต่ภาษาไทยมันจะเขียนแบบไม่มี full stop อ่ะนี่ก็คืออารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นว่า3เหตุผลคืออะไร ตรงนี้ออมสินพอจะเห็นไหมว่าสิ่งที่เพื่อนทำมาเพื่อนมีอะไรแล้วเราไม่มีอะไรอ่ะลองคิดสิ
เขามีไอ
เพื่อนมีอะไรแล้วเราไม่มีอะไร
มีไอหน้าประโยคก่อนที่เราจะขึ้นคำว่าไอดอลนะคะ
คะ ใช่ใช่เพื่อนเขามีสิ่งที่เขานำเรื่องมา ถูกปะแต่ของเราเราขึ้นมาเลยว่าคืออะไร
แล้วเขา ก็เล่าเป็นเรื่อง
เออและเสร็จแล้วในเรื่องของเหตุผลเวลาเราตั้ง
แล้วเขาก็เล่าเป็นเรื่องไม่ได้
ดีมาก แสดงว่าหนูเข้าใจละอ่ะหนูเข้าใจตรงนี้ละคือหนูอย่าเข้าไปที่เรื่องเลย บางครั้งเราต้องมีการนำเกริ่นขึ้นมาก่อน นี่คือ ที่มาปรางทำเนี่ยเขาจะมีความ เด่นเรื่อง content ของเขาตรงนี้นะคะ เสร็จพอเราก็ค่อยไปพิจารณากันว่าเอ้ยไอ้สามเหตุผลของเราเนี่ย เวลาทำสามเหตุผลสิ่งที่เป็นเทคนิคเลยก็คือออมสินอย่าเขียนสามเหตุผลให้มันใกล้กันเกินไปคำว่าใกล้คืออะไร สมมุติเราบอกว่าแม่รอบคอบรอบคอบเรื่องเงินกับแม่ประหยัดเงินเข้าใจป่ะมันใกล้กันมากเกินไป รอบคอบเรื่องเงินกับประหยัดเงินมันใกล้กันมากเกินไป มันจะทำให้เราเขียนแล้วเราจะวนอยู่ ในอ่างของเราอะอ่างที่เดิมของเราอะอ่ะพี่ stop share ไปก่อนนะก็อารมณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้ ฉะนั้นตอนนี้พี่ก็เลยอยากให้ทุกคนแบบ เห็นหน้าบอสตกใจ <laughs> ก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่าต้องฝึกเขียนคำนำและที่สำคัญเลยก็คือเนี่ยเดี๋ยววันนี้เวลาทำอะลองดูซิว่าเราจุดอะไอการจุดของเราเนี่ยเราจุดหรือยังหรือไม่ใช่เราเขียนเป็นพืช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 ไปเลยอย่างเงี้ยถ้าเขียนเป็นพืชจำไว้เลยผิดแน่นอนเขาก็จะให้ว่าเอ้ย grammar หนูผิดนะอะไรประมาณนี้อ่ะอย่างนั้นวันนี้พี่จบไลฟ์ก่อน
หนุ่ยเหม็นกินขี้หมาและกินขี้หมาต่อไปหนุ่ยเหม็นชอบกินขี้หมาไม่ต้องมาดูอีกนะคะ
คนสวยอยากพูดอะไรไหมคะพี่ว่าแล้วเนี่ยพอตอนจะจบไลฟ์น้องบอส
คนดูที่น่าเกลียดทั้งหลาย
หนูเป็นอะไรหนูชมคนดูหน่อยได้ไหมคะ
คนดูชอบดมขี้หมา
โอ้น้องบอสค่ะ วันนี้หนูด้วยท่าทางหนูจะ peak มากเลยนะหนูกินข้าวยังคะ
หนูยังไม่ได้กินข้าว เอ้ย หนูกิน KFC ไปแล้วแต่หนูหิวอีก
แบตเตอรี่หนูชาร์จเต็มหรือยังคะ
แบตเตอรี่ตอนนี้หนู56แล้วค่ะ
โอเคค่ะ แต่พี่ว่าแบตในตัวหนูว่าเต็มจนล้นแล้วค่ะลูก โอเคค่ะ อย่างนั้นพี่ stop live stream ไว้แค่นี้นะคะ บอสไปคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
น่ารักกับบ้า